สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามาครับ กับผมเตอรี่รัตนันจันยาจิรวงศ์ครับ กลับมาพบกับเรื่องราวสาระสุขภาพดีได้นะครับ ตลอดเวลา 2 ชั่วโมงเต็ม 5 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มทาง Rama Channel วันนี้วันพุธครับ เราอยู่กับอาจารย์ดรนายแพทย์ศักดาอาจองค์วัลลิภากร จากกลุ่มงานระบาดวิทยาคลินิก และชีวสถิตินะครับ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี อาจารย์สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับเทอรี่ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหอาจารย์แป๊บหนึ่งโทรศัพท์สั่น
ว่าเรื่องโทรศัพท์ แปลกนะแปลกนะผมว่าแปลกไหมครับท่านผู้ชม ปกติใช้โทรศัพท์นี่ มันทำไมลุกลี้ลุกลนอย่างเงี้ยเทอรี่วันนี้
อะไรครับอาจารย์
ปกติผมใช้เนี่ยก็อยู่นิ่งๆนะครับท่านผู้ชมแต่เทอรี่ใช้เนี่ย เหมือนกับเอาตาไปนู่นไปนี่
อ๋อ
ลุกลิกลุกลิกมีพิรุธมีพิรุธวันนี้
ผมกำลัง ไม่ได้มีพิรุธอะไรเลยอาจารย์นี่ตอบไลน์เพื่อนเฉยๆครับอาจารย์แต่ว่าที่ทำแบบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะอาจารย์
อืม
เพราะว่าผมไปอ่านมาเขาบอกว่ามีงานวิจัยเวลาที่เราจ้องโทรศัพท์นานๆเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ อืมครับ
อาจจะทำให้มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งตาได้
อือหืออือหือนั่นเนี่ยแสดงว่า
ผมก็เลยไม่สามารถพิมพ์ได้นานๆผมต้องหันตาไปทางอื่นก่อนแล้วก็
<laughs> ครับ
แล้วผมพิมพ์ผิดไปหมดเลยสวัสดีผมพิมพ์เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมอาจจะต้องยึดละอย่างเงี้ย
ขอโทษครับอาจารย์ ครับอาจารย์
<laughs> นะครับแสดงว่าตกเป็นเป้าของข่าวเข้าไปแล้วเป้าของเหยื่อของข่าวว่าตอนนี้มันมีข่าวเนาะว่าการใช้เรื่องของการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งของดวงตา
ครับอาจารย์ ครับ อ๋อครับ
นะคราวนี้มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรมันเป็นข่าวเท็จข่าวจริงหรือข่าวลวงวันนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจในประเด็นนี้กันนะครับในช่วงของ
ครับ
Rama Update นะฮะ
ครับแต่ว่าวันพุธครับอาจารย์ฮะนอกเหนือจากช่วง
ครับอืม
Rama Update ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารสุขภาพให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับช่วงหนึ่งที่คุณผู้ชมบอกว่าพลาดไม่ได้เลยก็คือช่วง
ครับ ฮะ ครับ
Dr.Tech นั่นเองนะครับที่จะมาแนะนำนวัตกรรมทางการแพทย์หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าโลกทางการแพทย์ปัจจุบันไปถึงไหนแล้ววันนี้เป็นเรื่องอะไรครับอาจารย์
ครับ อือฮึครับผม ครับ อืม วันนี้ก็จะบอกว่าจะเอาเรื่องหมอตำแยมาพูด
หมอตำแยเหรอฮะอาจารย์หมอตำแย
<laughs> เรื่องหมอตำแยรู้จักหมอตำแยไหม
หมอตำแยนี่คือทำคลอดอย่างเงี้ยเหรอฮะอาจารย์
ทำคลอดนั่นเองนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำคลอดเพราะว่าประเด็นร้อนเลยตอนนี้มีเรื่องของการทำคลอดเด็กเป็นข่าวแต่ผมไม่เอ่ยชื่อนะว่ามันเกี่ยวกับอะไรก็มีการคลอดโดยการใช้คีม
ครับ ครับ โอ้ ครับ คีมเหรออาจารย์
ใช้คีมภาษาทางการแพทย์เราเรียกว่า forceps
ครับ
นะครับในการช่วยเหลือการคลอดเพื่อให้การคลอดนั้นปกติ
คีมนะไม่ใช่ครีมทาหน้าแบบ
ใช่
หน้าใสหน้าเด้งไม่ใช่
เทอรี่เคยใช้ป่ะเทอรี่เคยใช้ป่ะ
ครีม
ผมว่ามันเบี้ยวเบี้ยวอยู่นะ
ครีมทาหน้าเนี่ยนะฮะหรือว่าครีม
คีมคีม
บิดหน้า
คีมคีมนี่เป็นตัวคีมอ่ะ
<laughs> อ๋อครับอาจารย์
เทอรี่เคยใช้ไหมผมว่าก็เข้าข่าย
ไม่น่า ไม่ได้เคยใช้ครับอาจารย์ครับ
ไม่เคยใช่ไหมครับ ก็มีข่าวว่าใช้แล้วทำให้เด็กเนี่ยศีรษะมันผิดรูปนะครับแล้วคุณหมอเนี่ยก็บอกกลับไปบ้านเนี่ยหายเอง
ครับ ครับ
นะครับแล้วคนไข้เนี่ยตกใจว่าเอ๊ะทำไมพูดกันอย่างนี้ก็เลยมีการฟ้องร้องกันขึ้นมาวันนี้เราก็เลย
ครับ
เอาตัวนวัตกรรมตัวนี้มาหยิบยกเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ซึ่งมีการทดลองในประเทศฝรั่งเศสว่าการช่วยเหลือการคลอดในปัจจุบันเนี่ยวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีที่สุด
อ๋อ ครับ ครับ
อันนี้อาจจะเป็นแนวทางในอนาคตที่จะลดความชอกช้ำกับทารกได้เหมือนกัน
โอ้ฮะอาจารย์เห็นอาจารย์บอกว่า
นะครับ
Dr.Tech พูดถึงหมอตำแยผมก็นึกว่าเป็นหมอตำแยแต่ว่าเป็นหุ่นยนต์เป็นหมอตำแยแบบ
อือฮึ โอ้ไม่
Android
อันนี้เป็นเครื่องมืออันนี้เป็นเครื่องมือ
มาทำการคลอดให้อูดอูดอูดออกหูออกไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูกันเลยนะว่าไอ้คลอดแต่ละวิธีเนี่ย
ครับ
ทำแบบไหนแล้วก็
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขาแนะนำอะไรมากที่สุดนะครับพลาดไม่ได้
ครับ มาติดตามกันได้เลยนะฮะสำหรับเทคโนโลยีที่ช่วยเหลือการทำคลอดในยุคปัจจุบันนะครับว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันครับ
ครับ ครับ